มาบวชพระดีกว่า หาทางสงบใจ ตัดโลภลงไปไม่ขอ
สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับวันนี้ช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับก็ มาอัปเดตหน่วยหนังกลางแปลงกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณภาพประกอบแล้วก็คลิปบางส่วนนะครับ จากทีมงานปราโมช ภาพยนตร์นะครับ อยู่ที่ บ้านตะพงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ สำหรับใครที่อยากจะติดต่อหนังกลางแปลงนะครับอยู่ในเขตจังหวัดระยองและก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ ก็โทรไปที่เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ ตกลงว่าจ้างหรือปรึกษาหารือกันได้นะครับสำหรับ ทีมงานปราโมช ภาพยนตร์นะครับซึ่งในปี สองห้าหกเจ็ด นี้ก็ยังรับจัดฉายภาพยนตร์กันอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ไปไหนนะครับ สำหรับแฟนๆที่อยู่ในเขตระยองและก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับก็คงจะเคยดูหนังหน่วยนี้กันมาบ้างนะครับ ซึ่งคลิปเปิดตัวนั้นก็จะเป็นคลิปการฉายนะครับ เป็น sound check เริ่มต้นนะครับภาพก็คมชัดดีนะครับ ระบบเสียงก็ใช้ได้ดีทีเดียวครับสำหรับทีมงานปราโมช ภาพยนตร์จังหวัดระยองนะครับ ซึ่งแฟนๆนะครับมีงานขึ้นบ้านใหม่งาน ฉลอง งานต่างๆงานพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาต่างๆนะครับ ก็แนะนำกันได้เลยนะครับก็ให้ช่วยๆกันนะครับวงการหนังกลางแปลงของเรานะครับ จะได้คงอยู่คู่ลูกหลานของเราไปนานๆนะครับช่องนี้ก็เป็นช่องสื่อกลางนะครับก็ จะเป็นการแนะนำแล้วก็หาหน่วยหนังต่างๆนะครับในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ Facebook Twitter YouTube นะครับ ที่เรามีข้อมูลหรือหาภาพได้ทางช่องเราก็จะนำมารวมไว้ที่นี่ที่เดียวนะครับ ทำให้เป็นสื่อกลางเจ้าภาพกับหน่วยหนังนะครับได้ ติดต่อกันได้นะครับ เบอร์โทรทางช่องเราก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับก่อนช่องคอมเมนต์ก็จะเจอนะครับแล้วก็จะทิ้งไว้ในคลิปให้ด้วยนะครับสำหรับปราโมช ภาพยนตร์ก็อย่าลืม โทรไปสอบถามกันได้นะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับถ้าชื่นชอบ การนำเสนอในรูปแบบของเราก็กดติดตามไปเลยนะครับ ซึ่งมีเรื่องราวหนังกลางแปลงล้วนๆนะครับตอนนี้ก็ สี่ร้อย กว่าหน่วยขึ้นไปแล้วครับที่รวบรวมไว้ที่ช่องของเรานะครับยังไงก็ ขอแรงใจนะครับช่วยกดติดตามช่วยแชร์คลิปให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงใจให้กับคนที่ชอบหนังกลางแปลงจริงๆนะครับแล้วก็ทำเพื่อหนังกลางแปลงนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ